ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมข่าว CH7HD News ด้วยนะครับ ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเป็นปริศนาการมรณภาพนะฮะของพระรูปหนึ่งครับเขาบอกสยองเลยเพราะว่าร่างของท่านนั้นถูกไฟไหม้เหลือแค่ครึ่งตัวท่อนบนครับส่วนครึ่งตัวท่อนล่างไม่รู้ไปไหนนะฮะคุณผู้ชมครับมาติดตามฮะตำรวจสภ.หนองไผ่ก็เข้าตรวจสอบร่างพระทองพูนหรือว่าหลวงปู่พูนครับอายุ 75 ปีที่นอนคว่ำหน้ามรณภาพภายในวัดป่าเกษมสุขนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ และที่น่าสยองขวัญก็คือสภาพร่างของพระทองพูน ลำตัวท่อนบนครับตั้งแต่ศีรษะแขนหน้าอกถูกไฟไหม้ นะครับก็คือถูกเผาเกรียมเลยนะครับ ไม่มีส่วนท่อนล่างครับ หายไปครับพบเพียงเศษกระดูกบางส่วนเท่านั้น สอบถามนายอุเทนมาสว่างซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3ท่านก็บอกฮะซึ่งปกติเนี่ยท่านก็จะเป็นคนพาหลวงปู่พูนออกบิณฑบาตทุกเช้าก็เล่าว่าเมื่อเช้าเนี่ยไม่เห็นหลวงปู่ไฟก็ไม่เปิดตนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับสักพักได้ยินเสียงไฟไหม้ก็เลยเดินไปดูพร้อมเรียกรถดับเพลิงมาดับไฟครับ หลังจากดับไฟไปแล้วตนกลับมาเจอญาติโยมมารอทำบุญแต่เช้า หลายคนก็สงสัยว่าทำไมหลวงปู่ยังไม่ตื่น ตนและชาวบ้านจึงเข้าไปดูในห้องหลวงปู่ก็ไม่เจอจึงช่วยกันเดินตามหาครับแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8ผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาหน่อย จนกระทั่งมีชาวบ้านพบร่างหลวงปู่ถูกไฟไหม้อยู่ในกองเพลิงบริเวณที่เกิดไฟไหม้แหละ ซึ่งจุดดังกล่าวตนเดินวนดูหลายรอบแล้วนะครับแต่ไม่คิดว่าจะเป็นร่างของหลวงปู่ครับ
ด้านนายสุวรรณโมหนองบัวผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ก็บอกว่าหลังจากเจอร่างหลวงปู่พูนอยู่ในกองเพลิงโอ้โหญาติโยมเสียใจมากเลยนะคะเพราะว่าปกติหลวงปู่พูนจะจำวัดอยู่รูปเดียวส่วนสาเหตุเนี่ยยังไม่มีใครทราบว่าเพราะอะไรท่านถึงถูกไฟไหม้จนมรณภาพค่ะ
ไปดูห้องดูอะไรห้องก็เปิด
ครับ
ก็ไม่เจอ
ครับเจอแต่อะไรรองเท้ากับบาต
เจอรองเท้าที่ห้องน้ำ
ครับ
มีรองเท้ามี บาตรเทียม
ครับ แต่ไม่
ไม่พบคนไม่พบท่านสงสัยว่า
พบท่าน ครับ
แกไปไม่ดีแล้วล่ะ
อืมครับ
ก็เลยเกณฑ์ชาวบ้านมา ค้นหาพอดีคนมาเยอะก็เลยเกณฑ์ชาวบ้านเดินตีหน้ากระดาน
เดินหา ในป่าที่ไฟไหม้นี่แหละครับ
ในป่าพอดีเดินมาเจอเลย
ครับ
หลายคนมันสังเกตเนาะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยเจอศพ
อ๋ออยู่ในกองเพลิงตอนนั้นไฟดับยังครับ
ไฟดับแล้วครับ
อืม
เไปถามญาติของหลวงปู่พูนชื่อว่านางสุพรรณชดีนะคะ ก็เล่าว่าเจอหลวงปู่ครั้งสุดท้ายเมื่อวันพระที่แล้วค่ะ ก็พูดคุยกันตามปกติ ไม่มีลางบอกเหตุใด ๆนะคะ ส่วนเรื่องทรัพย์สินที่ดินของหลวงปู่ก็โอนมาเป็นชื่อของตนหมดแล้ว แต่ที่ผ่านมาท่านเคยเล่าให้ฟังค่ะว่ามีคนมายืมเงิน คนที่มายืมคงคิดว่ามีเงินเยอะ แต่ตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครเพราะว่าไม่ได้ถามนะคะ เบื้องต้นชาวบ้านเชื่อว่าหลวงปู่พูนน่าจะถูกฆาตกรรมค่ะ คาดว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาชิงทรัพย์หรือว่าขโมยทรัพย์สิน แล้วหลวงปู่พูนอาจจะไปเห็นเข้าก็เลยทำร้ายจนมรณภาพนะคะ ก่อนจุดไฟเผาเพื่อทำลายหลักฐานอำพรางคดี ซึ่งในพื้นที่ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมยาบ้ายาเสพติดเป็นจำนวนมากนะคะ จึงอยากให้ตำรวจเร่งจับกุมผู้ก่อเหตุค่ะ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามท่านพลตำรวจตรีสารนัยคงเมืองท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับท่านก็บอกว่าจากการตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัดไม่มีร่องรอยการรื้อค้นและไม่มีทรัพย์สินสูญหายแต่อย่างใดนะครับส่วนสภาพแวดล้อมบริเวณที่เกิดเหตุก็ยังไม่พบวัสดุที่จะนำมาใช้เผาทำลายศพได้ยกตัวอย่างเช่นพวกท่อนฟืนหรือว่ายางรถยนต์แต่อย่างใดหลังจากนี้ก็จะส่งศพไปผ่าชันสูตรที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปแต่ที่แน่ๆนะครับน่าจะเข้าข่ายเรื่องของการฆาตกรรมก็ต้องรอดูว่าทางตำรวจจะมีพยานหลักฐานต่างๆสืบได้อย่างไรเพื่อที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุนี่เป็นเรื่องสะเทือนขวัญเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำกับพระแบบนี้แล้วนะฮะ ก็ต้องรอดูนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทาง CH7 HD News